เคยสงสัยไหมว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราเห็นประจำ เช่น รุ้งกินน้ำ ฟ้าผ่า หรือลมพัดเบาๆ นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร จริงๆ แล้ววิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราอย่างใกล้ชิด ลองมาไขปริศนา 7 ปรากฏการณ์นี้กัน รุ้งกินน้ำเกิดจากแสงหักเหในละอองน้ำ ฝนตกเพราะเมฆรวมไอน้ำจนหนัก ฟ้าผ่าคือประจุไฟฟ้าในเมฆ เมฆคือไอน้ำควบแน่น น้ำค้างคือไอน้ำเย็นตัวลง สีท้องฟ้ายามเช้าเย็นคือแสงกระเจิงในบรรยากาศ และลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ เพียงแค่เราเปิดใจสังเกตและตั้งคำถามง่ายๆ เราก็สามารถเข้าใจโลกที่น่าสนใจรอบตัวเราได้ ครั้งหน้าที่เห็นรุ้งงามๆหลังฝนตก หรือเมื่อรู้สึกถึงสายลมพัด ก็เข้าใจได้ว่ามันคือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราชื่นชมความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติได้มากขึ้น โลกนี้เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถไขปริศนาได้ง่ายๆ เพียงเปิดใจเรียนรู้และสังเกตสิ่งรอบตัว